ไข่แดงลงไปเลย เมนูเด็กหอวันนี้เราจะทำไข่ดาวเบียดกันนะคะ ใช้เป็นไข่เป็ด ไข่เป็ดมันจะสีสวยกว่า แล้วก็ลูกใหญ่กว่าไข่ไก่ เริ่มจากแยกไข่ไข่แดงกับไข่ขาว ใช้ตัวช่วยก็คือเป็นตัวนี้ตะแกรง ไข่เป็ดเปลือกหนามาก จะช้อนเอาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไข่แดงแยกออกจากไข่ขาวแล้ว นี่นะคะ เราจะทอดไข่ขาวก่อน เราจะทอดไข่ขาวให้เกรียมๆเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน เสร็จแล้วนะคะ ใส่ไข่แดงลงไปเลย น้ำมันใส่ ไข่ดาวของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินกับข้าวกัน เสร็จแล้วนะคะ ไข่ดาวเบียดของเรา เดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหม กินกับพริกน้ำปลาก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินกับซอสก็ได้ ราดเลย ชิมกันค่ะ อืม อร่อยมาก โอ้ เยิ้มๆเลยค่ะ อืม อร่อยมาก ลองไปทำตามดูนะคะ อร่อยมาก